สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของคนที่เกิดในปีชวด แบบละเอียด สิบสอง ราศีครับ สำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็บวกลบอีก สิบสอง ปีครับ คนที่เกิดปีชวดครับ ท่านมักจะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ ส่วนใหญ่แล้ว เป็นคนที่มักจะทำบุญครับ และเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรม คนที่เกิดปีชวดครับ จะเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี เวลาที่ท่านเจอปัญหาเข้ามาสู่ตัวท่าน คนที่เกิดปีชวดครับ จะสามารถเอาตัวรอด และฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตรงกับปีนักษัตริย์ปีฉลู ค่อนข้างที่จะถูกโฉลกกับปีชวดครับ เรียกได้ว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดี เหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่ เหมาะแก่การมองหาสิ่งใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดปีชวดครับ และเมื่อท่านคิดจะลงมือทำ สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เรียกได้ว่าชะตาของคนที่เกิดปีชวด เริ่มที่จะดีขึ้นครับ เมื่อเทียบจากปีที่ผ่านมาที่ผ่านมาคนที่เกิดปีชวดครับ มักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงินเป็นหลักครับ แต่สาเหตุและปัจจัยไม่ได้เกิดจากตัวของท่าน มันมักจะมาจากคนรอบข้างครับ หรือเกิดจากญาติพี่น้อง บางท่านประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงิน แต่ไม่ได้เกิดจากตัวท่านเองเลย แต่กลับกลายเป็นว่า การที่ท่านเข้าไปช่วยเหลือใครบางคน เพราะความใจดีของท่านมันจึงเป็นผลที่ทำให้เกิดปัญหาด้านการเงินครับ ถ้าเอาโดยตามลำพัง คนที่เกิดปีชวด เป็นคนที่เอาตัวรอดได้ดีครับ เรียกได้ว่าไม่เกิดความลำบากแก่ตนแน่ แต่คนที่เกิดปีชวดเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีครับ และเป็นคนที่มองเห็นความสำคัญของคนอื่นอยู่เสมอ ดังนั้นครับ จึงมักจะมีปัญหาที่มาจากความช่วยเหลือที่ตนไปช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองแต่ในปีนี้ครับ สิ่งที่คนปีชวดได้ทำมาตลอด บุญกุศลจะกลับมาชดเชยให้ท่านแน่นอน อาจารย์จึงจะขอเริ่มทำนายดวง ให้คนที่เกิดปีชวดทั้ง สิบสอง ราศีดังต่อไปนี้ครับ เริ่มจากคนที่เกิดปีชวดในราศีเมษครับ ปีนี้เรียกได้ว่าพ้นเคราะห์ มันเหมือนจะได้โอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่สูญเสียโอกาสหรือตัดสินใจผิดพลาดไปจากปีที่แล้วเรียกได้ว่าการเริ่มต้นใหม่ ท่านจะประสบความสำเร็จดีในปีนี้ มีจังหวะดีๆ ให้คนราศีเมษได้กลับคืนมาสู่สถานการณ์เดิมอีกครั้ง ทั้งด้านการงานและด้านการเงินครับ คนโสดนะครับ ความรักต้องรออีกสักนิดนะ เมื่อผ่านกลางปีไปแล้ว ความรักของท่านจะกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น สำหรับคนมีคู่ครับ ความรักยังรักกันดี และปีนี้จะได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองของท่านเป็นอย่างดีด้วย สุขภาพของท่านในปีนี้ครับ เรียกได้ว่าแข็งแรงจากเดิม สำหรับคนป่วยแล้ว มีทิศทางที่ดีขึ้นมากครับ ปีนี้มีโชคลาภค่อนข้างบ่อยครั้งขึ้นจากเดิมครับ เรียกได้ว่ามีโชคได้พอชื่นใจเลยทีเดียว คนที่เกิดปีชวดในราศีพฤษภครับ มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านการงานนะครับ และธุรกิจของท่าน แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ท่านอาจจะรู้สึกวิตกกังวล แต่เมื่อเปลี่ยนไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้าย หรือการเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่ทำงานที่อยู่ของท่าน มันจะส่งผลดีต่อชีวิตของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ การงานยังต้องประคับประคองไปก่อนนะครับ เรียกได้ว่าต้องรอจังหวะและทิศทางอยู่ แต่สำหรับด้านการเงินแล้ว ด้วยดวงดาว สำหรับคนที่เกิดปีชวดอาจารย์มองว่ายังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ เงินของท่านยังหมุนเวียนได้อย่างดี และจะได้รับการสนับสนุนอย่างดี จากผู้หลักผู้ใหญ่และญาติพี่น้อง รวมไปถึงสถาบันการเงินด้วย แต่ความรักไม่ดีนะครับ ระมัดระวังเกี่ยวกับมือที่สาม หรือผู้ไม่หวังดี อาจจะสร้างสถานการณ์ทำให้ท่านแตกแยกกันได้ครับ ดังนั้นปีนี้ควรใช้สติให้มากเกี่ยวกับด้านความรัก สำหรับคนโสดครับ ก็ยังจะโสดต่อไปนะครับ ดังนั้นรอจังหวะอีกสักนิดครับ ปลายปีอาจารย์ว่าจะเริ่มมีข่าวดี สุขภาพมีป่วยบ้างครับเล็กน้อยแต่ไม่น่าห่วง โชคลาภปีนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่ควรลงทุนมาก เพราะมันอาจจะเสียมากกว่าได้ครับ คนที่เกิดปีชวดในราศีเมถุนครับ ช่วงต้นปีอาจจะต้องอดทนอีกสักนิดนะ มันเหมือนยังไม่ดีขึ้นสักเท่าใด ดังนั้นแนะนำให้ประคับประคองให้ผ่านไปได้ซะก่อนครับ ปีนี้อาจจะต้องรอจนถึงเดือนเมษายนนะครับ แล้วชะตาชีวิตของท่านจะเริ่มดีขึ้น จะมองเห็นความสำเร็จและความก้าวหน้ามากขึ้นจากเดิมครับ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านการงาน การงานท่านจะเริ่มดีและการเงินท่านจะมีใช้ครับ เรียกได้ว่าจะเริ่มดีขึ้นเมื่อเข้าเดือนเมษายนไปแล้ว รวมไปถึงด้านความรักนะครับ ความรักของท่านจะเริ่มมีโชคดีเข้ามาหาท่านบ้าง เรียกได้ว่าทั้งคนโสดและคนมีคู่ครับ ความรักของท่านจะเริ่มเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่ง คนมีคู่ครับ จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามและคู่รักของท่านเป็นอย่างดี เมื่อผ่านกลางปีไปแล้วนะครับ ดังนั้นเหตุการณ์ช่วงต้นปียังจะสร้างปัญหาและเกิดการทะเลาะกันอยู่ สำหรับคนโสดครับก็ยังโสดยาวไปถึงกลางปีเลยนะครับ เมื่อเข้ากลางปีไปแล้วครับ จะเริ่มมีคนเข้าหาท่านครับ และมารอบนี้ครับ อาจารย์มั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอน สุขภาพร่างกายปีนี้ค่อนข้างแข็งแรงดีครับ อุบัติเหตุและเพศภัยไม่มีเข้ามาก้ำกลายครับ ปีนี้มีโชคใหญ่ด้วยนะ สามารถลุ้นได้ยาวๆตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนพฤศจิกายนเลยครับ เรียกได้ว่าสถานการณ์ดวงของท่านดีขึ้นจากเดิมแน่นอนสำหรับคนราศีเมถุน คนที่เกิดปีชวดในราศีกรกฎครับ ปีนี้บอกได้เลยครับว่าดีขึ้น จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ค่อนข้างหนักนะสำหรับคนราศีกรกฎ เรียกได้ว่างานค่อนข้างเหนื่อย การเงินต้องหมุนอยู่ตลอดทุกเดือนครับ เข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้บอกได้เลยว่าดีขึ้น เปรียบเสมือนท่านจะพ้นเคราะห์ จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ จากญาติผู้ใหญ่ และจากญาติพี่น้องของท่าน การงานและการเงินของท่านจะดีขึ้นครับ จะมองเห็นความก้าวหน้าและความมั่นคงในปีนี้ มีโอกาสถึงได้รถได้บ้านนะครับ สำหรับคนราศีกรกฎ และอาจจะตั้งตัวได้ในปีนี้ครับสำหรับปีนี้ครับ ปัญหาเกี่ยวกับทางร่างกายและสุขภาพของคนราศีกรกฎ จะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นครับ สำหรับคนป่วย อาการของท่านจะเริ่มดีขึ้น สำหรับคนปกตินะครับ อาจารย์มองว่าอาจจะมีป่วยบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีเรื่องใดที่จะทำให้กังวลได้ครับสำหรับด้านโชคลาภของคนราศีกรกฎในปีนี้นะครับ เรียกได้ว่ามีค่อนข้างบ่อยครั้ง โชคจะเข้ามาช่วยคนราศีกรกฎในยามวิกฤต เมื่อท่านเงินขาดกระเป๋าครับ ก็จะถูกหวยขึ้นมาทันที เรียกได้ว่าการเสี่ยงโชคในปีนี้ พอทำให้คนราศีกรกฎได้ชื่นใจเลยทีเดียวครับ คนที่เกิดปีชวดในราศีสิงห์ครับ ปีนี้โดดเด่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ รวมไปถึงเกี่ยวกับด้านความรักด้วย ปัญหาที่เคยบาดหมางและทะเลาะกันมาอย่างยาวนานครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่ท่านจะกลับมาสายสานสัมพันธ์ กับครอบครัวของท่าน กับญาติพี่น้องของท่านและคนรักของท่านครับ เรียกได้ว่าความสุขในครอบครัวของท่านจะกลับมาอีกหนึ่งครั้ง หรือมองอีกมุมหนึ่งครับ สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านนะครับ ปีนี้จะได้กลับบ้าน และกลับมาใช้ชีวิตกับพ่อแม่พี่น้องและญาติพี่น้องอย่างเต็มที่เลยครับ การงานในปีนี้ค่อนข้างดีนะครับ บอกได้เลยครับ ดีจนไปถึงคนที่ตกงานจะได้งานในปีนี้เลย การเงินยังได้รับการสนับสนุนอย่างดีครับ เรียกว่ามีดวงค้ำอย่างดี มีญาติพี่น้องคอยดูแลท่านอยู่ รวมไปถึงเพศตรงข้ามครับ ที่ยังให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี หลายๆด้านของคนราศีสิงห์ในปีนี้จะดีขึ้นตามลำดับครับ คนที่เกิดปีชวดในราศีกันครับ ปีนี้ต้องเน้นหนักเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะ ดวงชะตาในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วย บางท่านมีเกณฑ์ถึงขั้นป่วยหนักครับ ดังนั้นควรจะต้องระมัดระวังและดูแลสุขภาพตนเองให้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะคนที่มีอายุนะครับ หรือคนแก่นั่นเอง ปีนี้ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะ แต่โดยรวมสำหรับคนราศีกันในปีนี้ครับ เรียกว่าปีนี้จะมีตัวช่วย การงานของท่านจะดีขึ้นครับ แต่คงต้องประคับประคองไปก่อน การเงินพอไปได้ครับ แต่มีรายจ่ายค่อนข้างมาก ดังนั้นปีนี้จะต้องประหยัดเป็นพิเศษด้วย ยามเมื่อท่านลำบากครับ โชคลาภจะเข้าช่วยท่านแน่นอน เรียกได้ว่าเทวดายังคอยที่จะให้เงินท่านอยู่ครับในปีนี้ คนที่เกิดปีชวดในราศีตุลครับ ปีนี้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับด้านความรักของท่านจะดีขึ้นนะครับ หลังจากที่หลายปีมีปัญหาเกี่ยวกับรักสามเศร้ารวมไปถึงความรักซ้อน หลายท่านต้องผิดหวังครับ และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอยู่เรื่อยมา แต่โดยรวมแล้วปีนี้สถานการณ์ของท่านจะดีขึ้นครับ ความสัมพันธ์ในครอบครัวของท่านจะกลับมา ความรักของท่านจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรักเก่าหรือรักใหม่ครับ เมื่อความรักของท่านดีขึ้นครับ จะส่งผลเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค ปีนี้ค่อนข้างจะมีโชคบ่อยครั้ง บางท่านมีโชคถึง เรียกได้ว่ารางวัลใหญ่ได้เลย ช่วงหลังสงกรานต์ครับ โชคใหญ่จะเข้าหาคนราศีตุล ปีนี้สุขภาพดีนะครับ แต่พ่อแม่ของท่านจะป่วยค่อนข้างบ่อย การงานและการเงินโดยรวมแล้ว คนราศีตุลจะดีขึ้นตามลำดับครับ เมื่อผ่านช่วงหลังสงกรานต์ไป ปีนี้มีโอกาสและมีจังหวะครับ ที่จะขยับขยายธุรกิจของท่าน รวมไปถึงบางท่านครับ ที่ต้องการจะมีรถใหม่บ้านใหม่ครับ คนราศีตุลปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างดีครับ และมีโอกาสที่จะได้สูงเลยทีเดียว และสำหรับบางท่านครับ ปีนี้จะได้คนเข้ามาอุปถัมภ์ท่านด้วยอย่างดีนะครับ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาจีบท่านนั่นเองครับ คนที่เกิดปีชวดในราศีพิจิกครับ ช่วงต้นปีต้องอดทนหน่อยนะ มันยังติดติดขัดขัดและอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการงานการเงินอยู่ครับ รวมไปถึงปัญหาเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องความรัก แต่พอเข้าเดือนเมษายนไปแล้วครับ ความโชคดีจะทยอยมาตามลำดับ เรียกได้ว่าธุรกิจการงานการเงินของท่านจะฟื้นตัวครับ และการเงินของท่านจะกลับมาสะพัดอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงเกี่ยวกับด้านความรักนะครับ ความรักของท่านจะค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว ความรักของท่านจะหวานชื่น ทั้งความรักเก่าและความรักใหม่ครับ คนมีคู่และคนโสดครับ ปีนี้เรียกว่าท่านจะมีคนเข้าหาท่าน และเป็นที่ต้องตาต้องใจต่อเพศตรงข้ามนะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังในจุดนี้ด้วยสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว เรื่องใดที่ผิดศีลธรรมนะครับ อาจารย์ไม่แนะนำเพราะจะสร้างปัญหาให้ท่านแน่นอน ปีนี้สุขภาพของท่านแข็งแรงดีนะ แต่ถ้าเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ของท่าน ปีนี้ค่อนข้างป่วยบ่อยนะครับ ดังนั้นควรดูแลเอาใจใส่ท่านให้ดีด้วย มาถึงด้านโชคลาภครับ ปีนี้มีมากกว่าปีก่อนแน่นอนครับ เรียกได้ว่าเมื่อเข้าเดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน หกสี่ มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ได้เกือบทุกงวดเลยครับ คนที่เกิดปีชวดในราศีธนูครับ ปีนี้โดดเด่นค่อนข้างมากเกี่ยวกับด้านการงานนะครับ เรียกได้ว่างานของท่านค่อนข้างดี แต่ผลลัพธ์อาจจะรออีกสักนิดครับ อาจารย์มองว่าในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีโอกาสถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลยทีเดียวครับ หรือธุรกิจของบางท่านจะมีการขยับขยาย เพิ่มเติมสาขาในปีนี้ได้เลยทีเดียว มาถึงด้านการเงินครับ ปีนี้เรียกได้ว่ารายรับดีขึ้นจากเดิม แต่รายจ่ายปีนี้ดูแล้วค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ ดังนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินได้ ดังนั้นควรที่จะใช้จ่ายอย่างประหยัดตลอดทั้งปีเลยนะครับ ด้านความรักครับสำหรับคนโสดแล้ว ความรักของท่านจะลงตัวนะ แต่ต้องรอจนถึงช่วงเมษายนไปก่อน สำหรับคนมีคู่ครับ ความรักของท่าน เรียกได้ว่าปีนี้ช่วยกันทำมาหากินเป็นอย่างดีครับ เป็นกำลังสำคัญทำให้ท่านเจริญก้าวหน้าได้เลย สุขภาพในปีนี้ดีครับ เสี่ยงโชคก็ยังพอได้อยู่ ปีนี้ได้ชื่นใจหลายครั้งแน่นอนครับ คนที่เกิดปีชวดในราศีมังกรครับ ที่ผ่านมาหลายปีค่อนข้างตกต่ำนะ แต่ปีนี้ครับเรียกได้ว่าถูกโฉลกกับปีฉลู คนที่เกิดปีชวดปีมังกรครับ ท่านจะกลับมาโดดเด่นอีกหนึ่งครั้ง ดังนั้นโอกาสจะมาหาท่านนะครับ ช่วงนี้ครับ อาจารย์จึงจะแนะนำให้คนที่เกิดราศีมังกรต้องขยันเป็นพิเศษนะ และลุยงานให้อย่างเต็มที่ เพราะธุรกิจการงานของท่านจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งครับ แต่ต้องรอเวลาอีกสักนิด เพราะมองว่าในช่วงกลางปีไปแล้วครับ จะกลับมาโดดเด่นและเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ปีนี้มองเห็นถึงความก้าวหน้า การเงินครับและความรักจะดีตามการงานของท่านแน่นอน สุขภาพร่างกายของคนราศีมังกรในปีนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งแรงครับ พร้อมที่จะลุยงานหนักได้อย่างเต็มที่ แต่ปัญหามาเกิดจากคนรอบข้างของท่านนะครับ ปีนี้มักจะป่วยบ่อยครั้งและอาจจะสร้างภาระให้ท่านได้ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคปีนี้มีน้อยนะครับ ดังนั้นมิควรที่จะลงทุนกับสิ่งเหล่านี้มากครับ คนที่เกิดปีชวดในราศีกุมครับ อาจารย์บอกได้เลยครับว่าราศีกุมที่เกิดปีชวดในปีนี้ เป็นหนึ่งในสิบสองราศีที่อาจารย์ว่าดวงดีค่อนข้างมากนะครับ เรียกได้ว่าปีนี้จะตั้งตัวได้เลยทีเดียว ปีนี้มีโอกาสที่จะได้รถได้บ้านครับ และได้แต่งงานด้วยสำหรับคนที่พร้อมจะแต่งงานในปีนี้ เรียกได้ว่าความรักค่อนข้างดีและโดดเด่นครับ ความรักจะเข้ามาในช่วงตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปสำหรับคนโสดนะครับ และจะพัฒนาดีขึ้นถึงขั้นที่จะลงเอยได้เลยครับ และความรักจะส่งเสริมให้ท่านก้าวหน้าเกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงินด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนและได้รับมรดกในปีนี้ด้วยนะครับ มีเกณฑ์เสี่ยงโชค ได้โชคใหญ่ด้วยครับ แต่ก็มีสิ่งที่จะต้องเตือนนะครับ ปีนี้คนที่เกิดอยู่ในราศีกุมค่อนข้างที่จะป่วยบ่อยนะ และมีความกังวลเกี่ยวกับความเจ็บป่วยของพ่อแม่ของท่านด้วย เพราะปีนี้ท่านจะป่วยค่อนข้างบ่อยครับ เรียกได้ว่าจุดนี้อาจจะเป็นภาระของคนราศีกุมได้เลย มาถึงราศีสุดท้ายครับ คนที่เกิดปีชวดในราศีมีน ปีนี้ค่อนข้างจะดีขึ้นจากเดิมแน่นอนครับ เพราะหลายปีที่ผ่านมา อาจจะเจอเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าฟ้าผ่ากับท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือด้านการเงิน บางท่านครับ ต้องประคับประคองเพื่อเอาตัวรอดให้ผ่านปี หกสาม มาให้ได้ แต่ในปีนี้ดีขึ้นจากเดิมแน่นอนครับ แต่ท่านก็ยังคงต้องประคับประคองตัวไปอีกหนึ่งปีนะครับ การงานและการเงินในปีนี้ท่านจะได้รับโอกาสครับ และมีทิศทางที่ดีขึ้นจากเดิม มีเกณฑ์ที่ท่านจะต้องเดินทางค่อนข้างบ่อยครับในปีนี้ แต่การเดินทางของท่านจะนำสู่ความโชคดีและโอกาสเข้าสู่ตัวคนราศีมีน ปีนี้สุขภาพร่างกายค่อนข้างแข็งแรงครับ ดังนั้นลุยงานได้อย่างเต็มที่ ด้านการเสี่ยงโชค โชคลาภก็พอมีบ้างครับ พอทำให้คนราศีมีนได้ยิ้มบ้าง ทั้งหมดนี้คือคำทำนายรายปี ภาพรวมดวงของคนที่เกิดในปีชวดครับ ทั้ง สิบสอง ราศี อาจารย์มองว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เรียกได้ว่าคนปีชวดในบางราศีค่อนข้างดีครับ และในบางราศีจะลืมตาอ้าปากได้ในปีนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ดวงก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับ แต่ทั้งหมดอยู่ที่ตัวของท่าน ดังนั้นปีนี้ครับ ปีฉลูค่อนข้างถูกโฉลกกับคนปีชวด อาจารย์แนะนำให้ลุยงานได้อย่างเต็มที่ครับ มาเสริมดวงให้กับคนปีชวดกันหน่อยครับ ทิศที่จะนำความโชคดีมาให้กับคนปีชวดครับ ได้แก่ทิศตะวันออก ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ สีมงคลของคนที่เกิดปีชวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเขียว สีม่วง และสีขาวครับ หมายเลขมงคล หมายเลขเสริมดวงครับ ของคนที่เกิดปีชวดในปีนี้ หมายเลขสอง หมายเลขห้า หมายเลขแปด และหมายเลขเก้าครับ อาจารย์ก็ขออวยพรให้คนปีชวดทั้ง สิบสอง ราศีแฟนคลับของช่องสุริยะโหราทุกท่านนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้ประสบความสำเร็จถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ